นะครับรองเท้าไม่ถอดท่านไปเห็นกระทงลูกใหญ่ท่านหยิบไม้มงคลหรือยังเอ่ยฮะไม้มงคล ท่านหยิบไม้มงคลหรือยังหยิบไม้มงคลถ้าหยิบไม้มงคลสีแดงท่านเสียบแบงค์ร้อยเลยแล้วก็อธิษฐานแล้วปักไปที่กระทงลูกใหญ่นั่นแหละนะที่คณะกรรมการรออยู่นะที่ นะนั่น ที่โต๊ะนะครับจะแนะนำท่านอยู่ อ่าครับเพื่อนดูหน่อยครับอ่ะลูกเล็กลูกใหญ่เลย ครับถ้าลูกใหญ่หนึ่งร้อยบาทจ้ะวันนี้ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ไม่รู้ครับอ่านี่นี่ลูกใหญ่ร้อยนึงจ้ะนี่นี่ร้อยนึงจ้ะอย่างนี้ลูกใหญ่นะจ๊ะ นะครับอันนี้ลูกใหญ่จ้ะ ลูกเล็กห้าสิบครับน้ำตาลก็สี่สิบครับขอขออนุโมทนานะครับ ครับคนนี้ลูกใหญ่ด้านหน้าครับ ถ้าถัดมาที่สิบอย่างนี้ห้าสิบบาทจ้ะถัดมาด้านในเป็นห้าสิบครับก็ขออนุโมทนานะครับลูกใหญ่หนึ่งลูกนะครับไม่ต้องทานครับหนึ่งร้อยบาท อย่างนี้ห้าสิบจ้ะ ถ้าเป็นขนมปังก็สี่สิบ เป็นขนมปังก็สี่สิบจ้ะนะครับก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดคงคานะครับที่มาซื้อกระทงนะครับไปลอยที่อื่นก็ดีหรือจะลอยที่วัดนี้เลยก็ได้ตามอัธยาศัยจ้ะ ครับรองเท้าไม่ต้องถอดจ้ะเดินตรงไปเลย ครับเรียนเชิญครับนะจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านโน้นจ้ะ ครับตั้งทองก่อนจ้ะครับก็ขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ ครับขอบคุณอย่างสูงครับ ครับทั้งสองทั้งสอง